สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับพีนะครับ วันนี้ผมมีประสบการณ์โดยตรงที่เกิดขึ้นกับผมยังไม่ถึง 3-4 วันที่ผ่านมาเลยนะครับ อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่าผมคิดว่าประสบการณ์อย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบประสบการณ์ที่ทุกคนจะพบเจอได้ในทุกวันนะครับ ก็ประสบการณ์อันนี้ก็คือผมรถยางแตกบนทางด่วนบูรพาวิถีนะครับ อยากจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมต้องแบบติดต่อใครต้องทำอะไรยังไงเพื่อแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับ ก็เลยโอเค เล่าเข้าเรื่องกันนะครับ วันนั้นเนี่ย ผมได้ขับรถจากทางสี่แยกบางนานะครับ มาขึ้นทางด่วนตรงเซ็นทรัลบางนา ขึ้นทางด่วนบูรพาวิถี พอขึ้นไปพักนึงเนี่ยมันก็จะมีด่านที่ให้รับบัตร ที่ว่าพอเราดึงบัตรปุ๊บไอ้ที่กั้นก็ขึ้นแล้วเราก็ขับต่อไปนะครับ ผมก็รับบัตรปุ๊บแล้วขับไปได้ อึดใจเดียวน่าจะไม่เกินประมาณสัก10วินาทีหรือว่า15วินาทีด้วยซ้ำนะครับ ขับไปปุ๊บอยู่ดีๆเนี่ยเราก็ขับของเรานะอยู่ดีๆมันก็มีเสียงดังปึ้ง ปึ้งออกมาจากแถวๆด้านขวาเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเสียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็แบบไม่ได้ว่าไม่ดังไม่เบา แต่ว่าพอตอนเสียงมันปึ้งเนี่ยรถเราสั่นๆครับรถเราแบบรู้สึกมันสั่น เราก็เลยรู้สึกได้ว่าเฮ้ย มันน่าจะเป็นที่รถเรานะ แล้วพอเรามองกระจกมองหลังเนี่ยว่าเฮ้ยเราโดนชนท้ายหรือเปล่า เราก็มองไปเอ้ยข้างหลังไม่ใช่เลยข้างหลังโล่งมาก ไม่มีรถอะไรแน่นอน เราก็เลยรู้สึกว่ามันต้องเป็นรถเราแล้วแหละ เราก็เลยแบบหันไปมองกระจกด้านขวานะครับ ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอหันไปมองปุ๊บมันก็เหมือนกับว่ามีเศษดำๆครับ เศษแบบดำๆแบบปลิวอยู่ในอากาศนะครับ เราก็เลยรู้แล้วคิดว่ามันน่าจะต้องยางแตกแน่ๆเลย ตอนนั้นคือต้องบอกว่ามันแบบมันตกใจมาก เหตุการณ์มันแบบมันกระทันหันมากเลยครับ คือเราแบบเราขับของเราอยู่ดีๆอ่ะอยู่ดีๆมันก็แบบปึ้ง มีเหตุการณ์นี้แล้วรถเราก็แบบสั่นๆเลยครับ ตอนนั้นเราก็ตกใจ เราก็เลยแบบพยายามประคองเอารถนะครับ เข้าเลนซ้ายไปจอดชิดด้านซ้ายเลย ระหว่างทางที่ประคองรถไปอ่ะเราก็รู้สึกได้เลยว่ารถอ่ะมันแปลกๆแล้ว เพราะว่ารถมันแบบมันมีอาการแบบเหมือนกับว่าค่อนข้างจะแบบสั่นนะครับตอนที่แบบเคลื่อนที่อยู่ หลังจากเสียงปึ้งอ่ะรถมันก็จะแบบสั่นแล้วเขย่าเขย่าอะไรเงี้ยครับ พอจอดปุ๊บผมก็แบบ คิดแล้วว่าโหซวยแล้ว ต้องทำยังไงต่อไปคืออันนี้มันเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่เจออย่างนี้ เราก็แบบตกใจว่าเฮ้ยโอ้โห เราต้องทำไงดีวะ ตอนนั้นก็คิดถึงแบบพวกจสร้อยคิดถึงว่าเฮ้ยเราจะต้องโทรแจ้งใครโทรบอกใครดีอะไรเงี้ยครับ พอดีว่ารถตอนที่เอาไปประคองเข้าซ้ายอ่ะรถผมไปจอดอยู่ตรงตู้ SOS นะครับตู้ที่คล้ายๆตู้โทรศัพท์ที่มันอยู่บนทางด่วนจะอยู่ด้านซ้ายอ่ะพอดีเลย ผมก็คิดว่างั้นเอางี้ เดี๋ยวเราลงไปดูก่อนแล้วกัน ว่ามันเป็นยังไงมันใช่ยางแตกเหมือนที่เราคิดไหมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยเดินไปกดตู้ SOS อันนั้น แล้วลองคุยดูว่าจะทำยังไงต่อไป โอเค ผมก็ตั้งสติแล้วผมก็เปิดประตูลงไปดูยาง ปรากฏว่าภาพที่เห็นคือมันก็ ใช่อย่างที่คิดเลยครับยางมันแตกเป็นวงตามรูปเลย ผมก็เลยรู้แล้วโอ้โหโอเค ชัดเจนแล้วยางแตก โอเค สวยแล้วโอเค แต่ว่าจะทำยังไงต่อดี เพราะว่าตอนนั้นมันก็แบบตกใจคือต้องบอกว่าบนนั้นนะบนทางด่วนบูรพาวิถีอ่ะคือมันหนึ่งเลยอ่ะคือรถที่มันขับไปขับมาคือเขาขับกันเร็วมาก แล้วเราก็กลัวว่ามันจะมีรถที่แบบว่าขับมาชนท้ายเราชนตูดเราเหมือนในข่าวบ้างไหมนะครับ แล้วสองก็คือบนนั้นต้องบอกว่าสูงมาก สูงน่าจะประมาณสักตึก4ชั้น5ชั้นได้เลยครับ3คือรถที่ขับบนนั้นอ่ะขับกันเร็วมาก ทางที่เรายืนอยู่อ่ะมันจะสั่น คือเราอยู่บนรถอ่ะเราจะไม่รู้แต่ว่าพอเราลงไปยืนอ่ะทางมันจะสั่นเลยครับผมก็ค่อยๆแบบเดินเลียบข้างทางไปหาตู้โทรศัพท์ SOS นะครับ อย่างที่บอกไปเราเดินไปเราก็เสียวไปเพราะว่ามองไปด้านข้างมองไปด้านล่างเนี้ยคือมันกลายเป็นแบบพื้นด้านล่างเลยอ่ะมันสูงกว่าเป็นตึก4ชั้น5ชั้นนะครับ เราก็แบบเสียวไปแล้วแล้วเราก็แบบทางมันก็สั่นด้วยเพราะว่ารถวิ่งไปวิ่งมามันก็สั่นเราก็เสียว กลัวรถที่แบบขับมาแล้วแบบจะมาชนเราด้วยอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ไปถึงที่ตู้ SOS เป็นตู้แบบมีปุ่มแค่ปุ่มเดียวเลยนะครับ กับรูลำโพง พอเรากดไปปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าแบบรอสักครู่กำลังติดต่อเจ้าหน้าที่ แล้วแบบเจ้าหน้าที่ก็รับสายเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรรถเป็นยังไง ผมก็บอกว่าเนี่ยคือรถผมอะยางแตก คือเขาก็ถามผมนะครับว่ารถมียางอะไหล่ไหม แต่ว่าตอนนั้นนะคือผมด้วยความแบบตกใจคือทำอะไรไม่ถูกเลย ผมก็ไม่รู้ว่ารถผมมียางอะไหล่ไหม เขาก็บอกว่าให้กลับไปดูก่อนแล้วมาบอกเขาใหม่ว่ามียางอะไหล่ไหม ผมก็โอเค ผมก็เดินย้อนกลับไปที่รถผมนะครับ แล้วก็ไปดูว่ามียางอะไหล่ไหม มันเป็นรถคล้ายๆกับรถกระบะนะครับ ก็ยางอะไหล่เนี่ยมันก็จะถูกแขวนอยู่ข้างใต้ ซึ่งผมก็ดูแล้วโอเคมี ผมก็เลยเดินกลับไปบอกเขาอีกที เขาก็บอกว่าโอเค ถ้างั้นน้องก็กลับไปรอนั่งในรถนะ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งคนไป ผมก็เลยกลับไปนั่งรอในรถนะครับ รอน่าจะประมาณสักไม่เกิน 10 นาที 15 นาทีครับ ก็มีรถกระบะสีส้มแบบรถกู้ภัยอะไรทำนองนั้นนะครับ ขับมาข้างหลังผมแล้วก็มาจอด ผมก็โอเครู้สึกแบบใจชื้นขึ้นมาหน่อยเพราะว่าแบบตอนนั้นแบบต้องบอกว่าตกใจจริงๆนะ มันแบบเหมือนกับว่าจิตตกอะเราไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนในชีวิตนะพอเจอครั้งแรกเราก็แบบตกใจทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยครับเราก็ลงไปคุยกับพี่เขานะครับ พี่เขาก็บอกว่าน้องเอายางอะไหล่ลงมาเลยปลดยางอะไหล่ลงมา เราก็ได้แต่แบบยืนยิ้มนะครับพี่ขอโทษครับผมปลดยางอะไหล่ไม่เป็นเขาก็โอเคพี่เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาบอกงั้นน้องรอพี่ก่อนเขาก็มากัน2คนนะครับมาคนนึงก็ปลดยางอะไหล่ลงจากรถผมส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็ถอดยางที่แตกออกมานะครับพี่2คนเขาก็ใช้เวลากันไม่น่าจะเกินประมาณสัก10นาทีด้วยซ้ำมันก็คือถอดยางที่แตกออกมาแล้วก็เอายางอะไหล่เข้าไปใส่นะครับซึ่งพี่สองคนก็ต้องบอกว่าเขาบริการดีมากเขาแบบสุภาพมากแล้วเขาก็บริการดีคุยกับผมอะไรแบบดีทุกอย่างเลยนะครับพอหลังจากที่เปลี่ยนเสร็จเนี่ยผมก็แบบคิดว่าแบบอยากจะให้แบบค่าสินน้ำใจสำหรับพี่เขานะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้พี่เขาสองคนมาช่วยผมเนี่ยคือผมบอกว่าผมไม่รู้จะทำยังไงเลยไม่รู้ว่าจะต้องแจ้งอะไรหรือว่าจะต้องแม้แต่ปลดยางลงมายังไงผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าพี่เขาสองคนน่ะก็แบบดีมากคือเขาบอกว่าเอ้ยแบบไม่ต้องน้องคืออันนี้มันเป็นงานบริการของพี่ไม่คิดค่าใช้จ่ายอยู่แล้วแต่ผมก็แบบยังยืนยันว่าพี่ครับ พี่รับไปเถอะพี่มาช่วยผมเนี่ยพี่ช่วยชีวิตผมจริงๆถ้าไม่ได้พี่เนี่ยผมแบบผมแย่เลยอะไรเงี้ยครับจนสุดท้ายพี่เขาก็ยอมรับเงินของผมไปนะครับแล้วพี่เขาก็ขับไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็เลยได้ขับต่อไปได้นะครับก็เลยอยากจะมาแบบแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วแบบ จะต้องทำยังไงต่อไปก็หวังว่า คลิปนี้แล้วก็ประสบการณ์จริงของผมนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยเนี่ยไม่เกิน4วัน5วันเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะมีอะไรอีกขอบคุณครับ